โอเคนะฮะ ตอนที่ สิบเก้า นะครับผม ก็จะเป็นการปรากฏตัวของคาเมนไรเดอร์ควิสเนาะ
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนต่อไปนั่นเอง
ใช่ครับผม
นะครับ
ก็เนื้อเรื่องย่อมันจะมาประมาณว่าอ่าเริ่มต้นเนี่ยมี Another Rider ที่ไม่รู้จักปรากฏตัวมาอีกแล้ว
อืม
นะครับ ก็เท่ากับว่า Another Quiz น่าจะโผล่มาก่อนนะฮะ
นะ
โซโกะก็เลยออกไปกับวอส อ่า ก็คือวอสดำ
ครับ
เกสก็ออกไปกับวอสขาว
อืม
อืม คือต่างฝ่ายต่างไปกับวอสของตัวเองนะครับมีวอสเป็นของตัวเอง
อ่าคนละทาง
ส่วนนะครับ ระหว่างการเดินทางการแบบไปด้วยกันไปสืบหากันเนี่ย ก็ก็ได้มีการปรากฏตัวของคาเมนไรเดอร์จากอนาคตอีกคนนามว่าคาเมนไรเดอร์ควิสนะครับ
อืม อ่า
ซึ่งคาเมนไรเดอร์ควิสนะครับ ก็นำแสดงโดยคุณซูซูกิคัตสึฮิโร่นะครับ ที่มาจากเซนไตโกบัสเตอร์เนาะ เป็นโกบัสเตอร์เรดนะ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิด
คือการปรากฏตัวอยู่ดีก็โผล่มายุคนี้แล้วก็เข้ามาสู้ด้วย
นะฮะ
เฉยดุย
ใช่ น่าจะน่าจะเป็นตอนท้ายแล้วที่เราเห็นว่าสู้กัน
นะฮะ อ่าครับผม
นะถ้าจะไม่ถ้าไม่ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมาช่วงกลางหรือเปล่า เราค่อยไปแบบไปนั่งในบ้านกันช่วงท้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าต้องดูจังหวะการเล่าเรื่องนะ
ก็ไม่แน่นะก็ต้องดูจังหวะการเล่าเรื่องไป
ไม่ก็โผล่มาแล้วก็งงว่าเฮ้ยมันคือใครกันแน่จากไหนอะไรเงี้ย
นะฮะ
ก็ตามสืบกันระหว่างเรื่องด้วย
ใช่ อันนี้เราก็จะเห็นได driver ที่ชัดขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นจิคูไดเวอร์เหมือนเดิม
อืมอีกแล้ว
แต่ว่าเพิ่มเติมคือตรงร่องตรงกลางเห็นชัดขึ้น ว่ามีกูต้องเสียบลงไปในร่องนี้นะ
อ่ะ อันนี้น่าจะมาจากเครื่องหมายคำถามทั้งสองฝั่งทั้งสีแดงกับสีฟ้าอาจจะต้องมาประกบกันปึ้ง
อืม เขามีใบไงเนี่ยใบปึ้มแล้วก็จะกลายเป็นเครื่องหมายอันใหญ่อันเดียวไป
อ่า ใช่มี
อ่าแบบภาพเมื่อกี้
มีใบผ่านแล้ว
ใช่ มันก็จะรวมกันเป็นสีแดงฟ้าอย่างนี้อันใหญ่
อ่า ใช่ด้วย จากใบกลายเป็นเครื่องนี้เลย
ใช่
อืม
และอย่างที่ทุกคนว่ามันก๊อปปี้เขาเรียกอะไร มัน reuse ชุด Ex-Aid ก็จริงทั้งสนับขาสนับแขนช่วงอกเงี้ย
อ่า
ก็เป๊ะมากนะฮะ
ครับ
เป๊ะมาก
เอามาพ่นสี
ใช่ เอามาพ่นสีใหม่แล้วก็ช่วง อ่า จัมสูทก็มีการใส่ลายเข้าไปใหม่แค่นั้นเอง
โอเค ตัวตัวนี้จริงๆที่น่าสำคัญคือเขามาแปลงร่างได้ทั้งที่มี Another Rider
ทั้งที่มี Another อยู่ในเวลานี้
ใช่ อันนี้ก็แปลกและน่าสนใจ
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็หมวก หมวกมึงทำไมต้องใส่เอียงๆกันด้วยวะ
เท่ไง
โอ้โห เป็นเก๋าเด็กเก๋า
เออ
ทำไมมึงถึงใส่หมวกเอียงอย่างนี้ ตอบ
ก็โชโชทาโร่ไง ดับเบิลเดินมาปุ๊บต้องขยับหมวกให้แบบแบบเอียงขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า มันต้องการคนถามเพื่อเพื่อใช้พลังถูกผิดไง
มันต้องเป็นความเท่ อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ย
ใส่หมวกเอียงมาเดินมา ทำไมต้องใส่หมวกเอียง อ้าว
อ่า ปิ้งแปลงร่างได้เลย
เรื่องนี้กูแปลงร่างได้แล้ว การจะแปลงร่างได้คุณต้องมีคำถามก่อน
บ้าบอมาก เงื่อนไขมันยากมาก นะฮะ
มันเลยต้องใส่หมวกนี้ไว้ โอเค
โอเค
อ่ะ นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ ไม่ใช่ซีรีส์ดิ เป็นตอน spin-off
ตอนพิเศษ
ตอนพิเศษนะครับ ของ Kamen Rider Shinobi นะครับซึ่งจะมีการฉายในช่องโทคุซัตสึแฟนคลับนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ในเดือนมีนาคมที่ญี่ปุ่นนะ
อืม
สำหรับเราก็คงต้องรอดูซับดูอะไรไปว่าเขาจะทำกันไหมอะไรอย่างงี้นะ
นะครับซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับสำหรับในเรื่องของเขาเพียงคนเดียวเลย
ใช่เพราะอันนี้ก็จะเขียนว่า
นะ
part หนึ่งด้วยน่าจะมีหลาย part
อ่าแต่ part part อื่นจะเป็นตัวอื่นหรือเปล่าไง
นะฮะหรือ ว่าอาจจะเป็น ใช่ part หนึ่งชิโนบิภาคสองควิสภาคสาม part สามที่ใครอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไง
อ่านะครับ
แต่ณตอนนี้คือชิโนบิเนี่ยเขาจะขยายความเป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เลย
อืม
ก็คือสิ่งแบบก็คือยุคที่โซโกะฝันถึงนั่นแหละ
อ่า
อ่าเป็นยุคนั้นเลยนะฮะ
อ่านี่เขาจะได้เห็นเกี่ยวกับดีไซน์ปีศาจนู่นนี่นั่นว่ามันมาจากไหนยังไงสู้กับอะไร
อ่าใช่ครับผม
นะหนึ่งตอนเต็มๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับซึ่งผู้กำกับของภาค Kamen Rider Drive ก็จะมากำกับในภาคนี้
อ่าเน้นเท่
ก็ เน้นเทเป็นเรื่องของความเร็วอยู่แล้วไงชิโนบิมันความเร็ว
อ่า
Drive ความเร็วอ่ามันต้องได้
สำหรับคนที่เฮียกระหือรืออยากดูนะครับเหมือนผมเนี่ยก็ปีนกันไปนะครับสำหรับไรเดอร์นะเห็นไหมมันทำมาจริงๆด้วยแล้วมันก็คงจะปล่อยขายของจริงๆไม่รอดนะอ่า
ใช่ครับผม <laughs> ไม่น่ารอดนะไดเวอร์มันเนี่ย นะฮะพอแบบขายปุ๊บคนชอบมันก็ต้องขายของต่อ
อ่านะครับ
รวมถึงควิสหรือว่าคีใครก็น่าจะเป็น
ใช่
สูตรเดียวกันหมดนะฮะ
ไอชิโนบิมาตัวแรกก็น่าจะน่าเป็นตัวเปิดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะมันปรากฏตัวในซีรีส์ก่อนแล้วไงเปิดแม่งก่อนเลย
นะ เราก็ตามดูว่าเขาจะเป็นกระสอบทรายต่อไปไหม
นะ เออว่ะโหมาในจีโอขนาดนี้
เนี่ยเขาอาจจะสู้ในสิ่งที่อยู่ในโลกตัวเองได้ไงแต่สู้กับจีโอไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อมาสู้ในสิ่งอื่นไม่ไหว
เออ balance balance พลังมันต่างกัน
แย่ว่ะอ่อนว่ะ
นะ เอา
<laughs>
<laughs> อะไรวะ
อ่ะมาถึงอีกเรื่องนึงที่จะเป็นหัวข้อในการพูดคุยกันนะครับ
อืม
คือมันเป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจนะครับจากโปรดิวเซอร์หลักนะครับของ Kamen Rider Zi-O นะครับที่มีชื่อว่าคุณชิราคุระนะฮะ
อ่า ครับ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่อาจจะอยู่ในซีรีส์หลายๆซีรีส์มานานแล้วแหละ
อืม
นะฮะสำหรับ Kamen Rider เนี่ย
อืม
นะครับก็เราก็เอามาเฉพาะข้อที่มันน่าพูดถึงนะ
อืม
นะครับโอเคเราจะมาพูดถึงข้อแรกกันก่อนนะครับเขามีคำถามว่าสำหรับโตเอแล้วเนี่ยคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า Kamen Rider เนี่ยมันมีความหมายยังไงกับโตเอบ้าง
อ่า
อ่าซึ่งตรงนี้คุณชิราคุระเขาบอกว่าคือพวกเขาอ่ะสามารถทำอะไรก็ได้ อ่าทำอะไรก็ได้ในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังทั้งเพลงทั้งการแสดงแบบเป็น stage เวทีอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ทำได้หมดเลยนะครับคือขอให้เป็นคอนเทนต์ที่สามารถต่อยอดสร้างกำไรได้เอาอย่างไงเอาง่ายๆใช่เอาได้หมดเลย
ครับ เออได้ตังค์กูเอาหมด นะเพราะงั้นจะพัฒนาการขายของเล่นไปเหนือกว่าที่เราคิดไว้อีก
นะครับ ใช่เพราะงั้นอนาคตเนี่ยเราก็เตรียมใจว่ามันอาจจะมีลูกเล่นในการขายที่มันมากขึ้น
นะฮะชิบชิบหาย น่ากลัวจริง
<laughs> คือตอนนี้นอกจากหนังโรงอ่ะหนังโรงเป็นซีรีส์ทีวีมันก็จะเป็นแต่ว่าจะเพิ่มแบบซีรีส์ออนไลน์ขึ้นมาหรือเปล่า
นะ ตอนเสริมแบบนี้อีก
ตอนเสริมแบบนี้ขึ้นมาอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจอนาคตอาจจะขายแบบไรเดอร์สองตัวพร้อมกันเลยก็ได้แบบเป็นคนละซีรีส์พร้อมกันถ้าเป็นไปได้
อ่า อ๋อ
นะฮะ
คนนี้เขาช็อกไปเลยนะ
ก็ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าข้อต่อมาเนี่ยมันน่าสำมันน่าคิดไงนะครับคำถามข้อต่อมานะครับเขามีการถามว่ายุคต่อไปของคาเมนไรเดอร์จะเป็นเช่นไร
ต่อจากเฮเซ เพราะนี่คือตัวสุดท้ายของเฮเซแล้วนะครับ
ใช่เพราะ จีโอคือตัวสุดท้ายของเฮเซเนาะ
อืม
นะครับคุณชิราคุระเนี่ยก็เลยบอกว่าเราจะพยายามสร้างสิ่งใหม่ที่มันแตกต่างจากเดิมให้ได้นะครับ
อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยเราคงต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย นะครับเราจะไม่ทำแค่สิ่งเดิมๆที่เคยทำในยุคเฮเซ
อืม อืม
อ่าคือสิ่งอะไรที่ทำในยุคนี้จะไม่ใช่แบบทำแบบเดิมตลอดนะครับคือเราต้องทำค้นหาอะไรใหม่ๆเอามาใช้นะครับ
อ่า
แล้วก็อ่าต้องเพิ่มเติมนะครับต้องให้มันแบบเพิ่มเติมและเหนือกว่าอ่ายุคเฮเซอ่าไปอีกประมาณนั้น
แบบก้าวกระโดดปุ๊บปุ๊บเหมือนเพย์วันไปเพย์ทูอะไรอย่างนี้
ก้าวกระโดดไปขึ้นไปอีก อ่าอะไรอย่างนั้นนะครับ
นะเหมือนปีของโชวะไปเฮเซ
เหมือนโชวะมาเฮเซอะไรอย่างงี้นะฮะ
อ่าซึ่งมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแบบฉีกไปเลย
อ่าใช่
อ่าเขาอยากให้เป็นอารมณ์แบบนั้น เหมือนก้าวกระโดดยุคสมัยเนาะ
ใช่ครับผมเอางั้นในยุค
ให้สมกับคำว่าเปลี่ยนยุค
อืมใช่เราอาจจะได้เห็นการเอ่อการขายแบบใหม่มากขึ้นหรือ
อืม การขายอีกแล้ว
<laughs> หรือแบบอ่าเนื้อเรื่องของไรเดอร์ที่มัน แปลกแตกต่างจากเดิมมากขึ้นอืมนะฮะ
แปลกใหม่ อืมหรือว่าอาจจะเป็นการเล่าพร้อมกันสองตัวไปทีละสองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ก็ว่ากันไป
ก็ช็อกไปนะฮะก็ตามยากหน่อยนึง
นะฮะ
แต่ว่ามีอะไรให้ดูมากขึ้นก็หนุกดีนะเราก็จะมีคลิปมากขึ้นอีกเหนื่อยเลย
อืม เหนื่อยดิ
<laughs> นะครับก็
ถ้ายุคต่อไป
รอดู
คิดว่าอะไรมันจะต่างจากนี้ได้อีกวะ
อ่ะ คิดว่าอะไร คอมเมนต์
เออ
นี่นะ เอามาคุยกันเนาะ
นะฮะ คือถ้าจะทำยังไงให้มันต่างจากยุคนี้คือตอนนี้เรามองว่า ไอ ทางด้านคาเมนไรเดอร์เนี่ยก็หาความต่างได้ค่อนข้างมากโขอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหมอเกมเมอร์
อืม
หรือแบบนักฟิสิกส์เกย์อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันมันไม่เหมือนกันมันเป็นรสชาติที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่า
นะแต่เขาอยากจะเปลี่ยนไปเลยเนี่ย
อืม
ความหมายที่ว่าเนี่ยมันยังตีความไม่ถูกว่าจะเปลี่ยนอะไรไง
แต่อย่าเปลี่ยนไปเลยเหมือนก่อนอันนี้สมัยของโชวะนะว่าอย่างตอนนั้นอ่ะ
อืม
ผ่านจากอ่าไรเดอร์ตัวท้ายไปแล้วไรเดอร์ แซด เอ็กซ์ โอ เนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ซีครอสอะไรเงี้ย
ซีคอร์สอ่า
อ่า
หรือตรงนั้นไปแล้วมันก็กลายเป็น เป็นแบบหนังโรงแทน
อ่า
อ่า หลังจากตอน ย้ายจากซีรีส์กลายเป็นหนังโรงภาพยนตร์ เป็นชินคาเมนไรเดอร์อะไรพวกนี้
อืม
เป็นเจอย่างนี้ เออ ซึ่งมันเปลี่ยนแบบหักมุมเกินไปแล้วก็อ่า
อ่า
ดูไม่นิยมด้วย แล้วก็ทิ้งไปหกปี
อืม
แล้วก็กลายเป็นคูกะ เออ
อ๋อ
นะครับ ซึ่งมันก็พลิกไปพลิกมาเกินไปหน่อย ถ้าจะกลายเป็นแบบภาพยนตร์ขึ้นมา
อืมใช่
อย่าเป็นภาพยนตร์นะ ต้องเป็นซีรีส์มันจะดื่ม ดื่มด่ำกับมันได้ดีกว่าจริงๆ
ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวมันจะกลายเป็น ภาพยนตร์แบบ สิบสอง part
มึงเอาเวนเจอร์อยู่ปะเนี่ย
จักรวาล
เออแต่จริงๆถ้าเริ่มจักรวาลคือเขาเรียกอะไรถ้าเริ่มยุคสมัยใหม่เขาอาจจะวางแผนได้มาก มากกว่าเดิมอ่ะเหมือนดูดูจากดิสนีย์หรือมาเวลเป็นเป็นแบบอย่างได้
อ่า เออรวมจักรวาล
ใช่คือคิดไว้ก่อนเลยว่านักแสดงคนนี้ต้องมาแสดงอีกกี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องหลังจากนี้
เออวางแผนไว้แล้ว
ทำสัญญาไว้ก่อนเลยวางแผนไว้ก่อนเลยใช่
อ่า อย่างน้อยๆห้าถึงหกปี
อะไรอย่างนั้นเลยนะครับมันจะได้ไม่ไม่มีปัญหาแบบว่าพอถึง
อ่า
Zi-O เนี่ยอยากตามตัวคนนู้นปุ๊บคนนู้นไม่ยอมมาอยากตามตัวคนนี้ปุ๊บคนนี้ไม่สะดวกมา
อ่า
อันนี้คือวางแผนวางแผนไว้ก่อนเลยมีสัญญาอยู่แล้วว่าปีนี้คุณต้องมานะปีนี้คุณต้องมานะ
อาจเป็นสร้างจักรวาล
ใช่สร้างจักรวาลที่มันแข็งแกร่ง
สร้างจักรวาลให้ทุกอย่างมันอยู่แบบโลกเดียวกันแล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆแบบ จีโอ
ใช่
เป็น
ให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมอ่ะ
เออจริงๆ ปีละตัวปีละตัวแบบที่ จี โอ ไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าอย่างนั้นเลยเหมือนแบบไอ้หนังมาเวลอะไรที่มันแบบมารวมกันอยู่ในเมืองเดียวกันแท้ๆแต่แบบดำเนินเรื่องราวต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอย่างเงี้ยต้องดูไรเดอร์ตัวแรกก่อนว่ามันจะ
เออ
work ไหมถ้ามัน work แล้วก็
ใช่
ถ้ามันสร้างโลกมา work แล้วก็ต่อต่อไปเรื่อยๆอ่า
ซึ่งถ้าแบบเนี้ย คือว่าว่ามันขายได้แบบเยอะกว่าเดิมนะถ้าถ้าจักรวาลมันมันคู่ขนานเขาเรียกไม่ใช่คู่ขนานมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันหมดคนมาดูทีหลังก็อยากดูตัวเก่าที่อยู่ในโลกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าเออ มันจะอยู่ที่ว่าจะตามดูทุกภาคไหวไหมด้วยไง
อ่า
อ่าเพราะว่าไรเดอร์เสน่ห์ของไรเดอร์ตอนนี้คือแต่ละภาคมันไม่เชื่อมกัน
อ่ามันไม่เชื่อมกันแล้วก็
เออคนคนแบบมือใหม่เข้ามาดูก็ดูภาคใหม่ก่อนได้เลยเต็มที่
อืมใช่
ชอบดีไซน์ไหนก็ดูอันนั้นแค่นั้นเอง
อ่า สไตล์การเล่าเรื่องต่างกันรสชาติมันอาจจะแบบเราชอบแนวสืบสวนอ้อดูดับเบิลดูไดรฟ์อะไรอย่างนี้
อ่า ใช่มีทางเลือก
เราชอบแนวลี้ลับประหลาดอ่าชอบเอาดูโกสดูคูกะไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะสู้กันริวคิไหมอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเร็วคิไหมเออมันก็จะมีตัวเลือกในการดูไรเดอร์ได้เยอะนะ
ใช่ซึ่งถ้าเป็นรวมจักรวาลก็อาจจะโดน scope ให้เล็กลงมา
อืมใช่ก็ประมาณนั้น
อืม ก็ต้องดูวิธีเล่าเรื่องของเขาว่าเขาจะเล่าเรื่องออกมาในทิศทางใดอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าหาจุดไคลแม็กซ์เป็นรวมเป็นอเวนเจอร์จริงๆอย่างนั้นรอในโรงก็เป็นไปได้
อ่ะ อืม ใช่มันอาจจะมีภาครวมมาเรื่อยๆนี่แหละเออเป็นแบบรวมครั้งที่หนึ่งรวมครั้งที่สองก็จะมีแบบ
นะครับ เออ แล้วก็อยู่ในโลกเดียวกันจักรวาลเดียวกันด้วยอ่าไม่เสียหายเนาะ
อะไรอย่างนั้น เราก็อาจจะเป็นแบบการปลดเกษียณไรเดอร์คนเดิม
อ่า
ไปในภาค The Movie นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอเวนเจอร์อย่างเงี้ยที่หมดสัญญาอ่ะก็อาจจะมีนักแสดงบางคนที่ต้องออกไปแล้วก็จะเป็นไรเดอร์คนใหม่มาแทนอะไรอย่างงี้ใช่กัปตันอเมริกาไอรอนแมนอะไรอย่างงี้ที่ต้องไป
หมดสัญญาด้วยเลย อ่า อ่าแบบกัปตันอเมริกาอะไรอย่างนี้เออนะ นะ
เออแล้วก็จะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยเออมันก็น่าติดตามในตรงนี้ด้วยนะฮะ
โอเคก็คิดเห็นเป็นเช่นไรลองพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ได้นะครับผม
อืม